ดีค่ะกันกันค่ะ กันทำอะไรคะวันนี้
วันนี้
ช่วงนี้
เล่นสนุก
หลังจากว่ายน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้ว
เล่นสนุกที่บ้านของคุณตาครับ
อ้าวแข็งเงี้ย
ค่ะ รีสอร์ทครับ เรามาดู
มามามากันกัน
หมาเห่าใครวะโอ้
วาง
เห่าใครนะ ดูแทงพูกัน โอ้กระจายหมดเลย เราเล่นลูกไหนก่อนคะ
เอาวาง
เอาบัง
เนี่ยไม้มีสองอันเนี่ยบ้าง
อย่าแย่งกัน
เนี่ยไม้อะ
จะเล่น
ป๋าสอนด้วยครับอันนี้แทงพูใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้
แทงพู
เล่นลูกไหนก่อนนะ
เล่นลูกไหนก่อนดีดูมุมดิ
แล้วแต่ คู่หรือขี้
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะดูผู้ใหญ่เล่นก่อนค่ะ สไตล์กันกันค่ะ
ได้หมดนั้น
จ้ะ
แล้วจะกินอะไร
โอ้โหลง ตรงกลางครับ โอ้ยนิดนึงนิดนึง
โอ้โหแข่งกันหรือไงเนี่ย
กันเนาะ
น็อกอีกแล้วไงกันเหรอ
ไปจ่อให้ลุงหมดเลยนะ
ว้าย
ลุงออมมือหน่อยก็ได้มั้ง
ไม่ได้เล่นนานแล้วนะป๋าน่ะ
แบบว่าต้องทำแบบนี้เหรอ
11แล้วอะไรขี้หรือในขี้ใช่ไหม
ดูป๊าป๊าค่ะดูป๊าป๊าก่อน
โอ้โห
การเล่นพูเขาต้องเล่นยังไงนะ
ไม่มีรูเลยอ่ะต้องเบอร์นี้
ใครรู้บ้าง
เอ๊ะ ห้าก็ไม่ได้ต้องนี่อย่างเดียว13
เขาคุยกันอยู่เขายังไม่บอกเรา
ของลุงสีลายไม่เหรอ
ยืนอยู่ข้างบนเลยอ่ะ อะไรเหรอ
ของลุงลายนะเมื่อกี้ที่ลุงลงอ่ะ
เอาเหรอ
เอาถ้าลายก็ต้องลายใช่ไหม
นี่ลายใช่ไหมก็ใช่
ลุงก็ต้องลายอย่างเดียวเลย
นี่นี่ลาย
ใช่
นี่ก็ลาย
ลายมันก็เป็น
หนูก็ยังว่าลุงจะมา
แสดงว่าไม่ได้เล่นนานแล้วลืม
งงแต่ว่าแก่ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องหลัง
เอาเลสซันไม่มีเหรอ
แก่ไม่ได้เครื่องเลย
มีค่ะนี่ไง
นู่นไง
ไหนนี่โกง
เอาเดินลูกสาวเอาไปอะค่ะ
กันการเอาให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะไม่ใช่ของกันกันไม่ใช่ค่ะ
การเงินมานี่ โกงอ่ะ
กันถือไม้อะไรอยู่
นี่เลสอ่ะเลสอ่ะ
เล็ดไปไหนอะคะเล็ดที่ต่อ
ให้รักให้ปลาใช่ไหม
ไม่ถึงหรอกป๊าเอาตัวนั้นแหละโกงนั่นแหละ
อันนี้
พี่กรณ์ดูนะพี่กรณ์ดู
ไก่ท้องได้
เอาแล้วเอาแล้ว
มันวิ่งมันวิ่ง เดี๋ยวไม่ลง
ลองดูที่จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด
เดี๋ยวเสียชื่อพัทยาเลย
อุ้ยระเบิดเลยป้าเก่งไหมครับตีมือนะครับก้อนโอ้ แปะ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 
อย่านะเราก็ไม่ธรรมดานะ
กวนโอ้ย
วางลูกลายลูกลาย
ลูกลายต่อ
2.5
ต่อไปเราไปกินอะไรอ่ะ
สองหลุมยาวพี่ยาวใช่ไหม
สองยาวว่าทางโน้นเนี่ย เหลืองเขียวนะ
บางของใครบางอย่าง
อ๋อนู่น
บางมีเยอะ
ยาวเลยเหรอ
ไกลว่ะ
ไกลไปไหม อ๋อสองบังหลุมกลางบัง
โอ้โห
หมุนติ้วไปเลยเสร็จ
ไม่บังเลย
เป็นบังละ พี่กรณ์ลองดูลูกเดินตามเขาไปจะได้รู้ นี่ได้เท่าไหร่ไม่รู้
สี่
สีแล้วนะนับเอานะ
นี่สี่นี่ เอาให้รูปเลยรูปไปบังนี่ อยู่คนเดียวใช่ หกหกหก
หกแล้ว แต่ปลาแพ้แน่ๆเลยนี่
เหลือหกแล้ววนขึ้นมา
แทงลูกเขาหมด สามสาม
หกแล้วปล่อยตัววนขึ้นมาใหม่
อือหื
โค้ดโค้ดโค้ด
อโค้ด เอ้ยเอาแล้ว
เลยเลย
เลย แป๋ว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 
เหลือห้าหลุมยาว
วันนั้นพี่เล็กเล่นอ่ะเชิงดีมากเลยลุงเขายิงแล้วหนูนั่งดูเขาแบบ
โอ้ กลางไปแล้ว หมดโต๊ะแน่นอน
ยังหมดแล้วเบอร์ 7คู่อยู่
เบาไป โอ้ลงครับ ไม่เบา ไม่เบา
อดเลยอดเลย
เอ้ ย
อดแล้ว
แปดเจ็ดบาง
แปดเช็ดบางด้วย ดูสิ
ลูกสาวระวังมือนะลูก
เอาเบอร์ 8เขาไม่สุดท้ายเหรอ
เอาสามไม่ลงเหรอ
เบอร์ 8ไม่สุดท้ายเหรอ
เหลือเกมเหรอ
เปล่าเขาแปด
อันนี้เขาเล่นแบบไหนอ่ะหนูไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่รู้กัน
เราเล่นแบบงง
แทง
ก็ว่าลูกลายลูกกันนึกว่าแยกลูก
ไม่ ถ้าหนูลายหนูก็ชิ่งลายหมดเลย
แล้วดำเมื่อกี้ก็เป็นสีใช่ป่ะเป็น
ไม่ดำมันชิงลูกหลัง
ๆอ่ะหลุมกวางมา
ลูกสุดท้ายเลยดำอ่ะ
ไม่ทันละ
ไม่ทัน
แต่ดำลง
นอกจากว่าพี่อ่ะพี่บางนะบางต้องแทงแดงให้แดงแล้วก็แดงนี้ให้ลงก่อน
อืม
แล้วบางถึงจะชิงดำได้
อืม
อ๋อ
ของลุงลายก็ลายอย่างเดียว
อืมอันนี้ก็เรียกภู
อันนี้มันพูนะไม่ใช่สนุก
ถ้าใคร
ครับ ครับ
แทงแล้วเป็น
ดูเป็น
อันนี้
แพ้เลย
แพ้เลย
ถ้าดำลงนี่คือแพ้เลยลูกดำไว้สุดท้าย
ลูกดำนี่คือว่าชิงดำมันคือว่าชิงหนูเนี่ย
อ๋อ
สุดท้ายเลย
สุดท้าย
ไม่ทันแล้ว เราก็นึกว่า
เดี๋ยวค่อยเล่นเกมถัดไป
เลือกสี
เดี๋ยวเล่นเล่นถัดไปอ่ะ
เล่นลาย
ต่อต่อต่อ
อ่ะต่อก่อน เพิ่งเข้าใจค่ะ
หนูยังว่าเอ้าทำไมเขายิงดำวะ
อืมบางบาง
แกล้งแทงไม่ลงดีกว่าลูกนี้กูรู้เลย
สะดุดสะดุดสะดุดเหลี่ยมหายเลย
โอ้โหลูกไหนเนี่ยมีลูกกินเลยอ่ะ
เสร็จ
หายเยอะไปที่เครื่องพี่ก่อน
เธอจะเอาไปไหนเนี่ย ลูกหมุนติ้วเลย
กันบังไว้ก่อน
กันบังโอเค
เมื่อกี้ที่เขาเล่นเขาเล่นแบบไหนอะหนูงงอะหนูไม่เข้าใจเล่น
เปล่าแทงกินแล้วเมื่อกี้ดำลง บางมันเคยเล่นแต่สนุกมันเคยเล่น
อ๋อ
พี่ก็ไม่เคยเล่นลุงไม่เคยเล่นพูนะ
โอ้ย
อ๋อลุงก็ไม่เล่นพู
เล่นแต่สนุก
เล่นแต่สนุกกันแถวนู้นไม่มีภู ภูก็เล่นชายแอร์ที่บาร์กัน
เราก็จะอันนี้นะ
หลุมยาวเลย เอาหลุมกลาง เย่ป้าเก่งไหม ลูกไหนอะลูกไหนก็ได้เหรอ
ได้หมด
ได้หมดแล้ว ยาวยาว
โอ้ย
ป้าเอ้ยแปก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 
ต่อไปบัง
แปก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 
ได้ไหม
ได้สองเลยนะถ้าชิง ใช่เพราะภูมันกว้างยาวไม้นะ
ดูเหลี่ยมดูมุม วันนี้กับสไตล์กันพามาดูการเล่นพูลแบบ
เอาละเอาละ
เอาล่ะ เอาเรื่องไหนเหรอ
<laughs>
สไตล์ที่แบบยิงดำลงไปก่อน
เออยิงดำลงก่อน แบบสไตล์เลเก้ของเรา
โอ้โห
สไตล์แล็กเก้
อ้าวอันนี้ฟุกครับอันนี้ฟุกครับป๊าป๊าครับ
โก
ฟุกนะคะฟุกนะคะ
เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าไหมคะกัน โอ้ย
เกือบแล้วแบบนี้
กันเคยเล่นไหมคะ กันไม่เคยใช่ไหมคะ ดูบังก่อนดูบังก่อน
ยืนเป็นสาวตั้งลูกพอ เอานิดนิด
เออป๋าเสร็จป๋าแล้ว
เห็นแล้วจะเริ่มไม่ลงเสร็จแล้ว
ไม่ใช่แล้วเอาหลุมนู้นก่อน เอ้ยป๋าเอ้ยเสียชื่อแล
โอ้โห เป็นไร
เสียชื่อเลยเสียชื่อเลย
้ว
มันกลับมาหาป๊าแล้วเนี่ย
กลับมาหาป๊าป๊าอีกแล้ว
ไม่แรงของบางไม่จ่อใช้ได้ บางเหลือสองลูกเราเหลือสาม
มาไปหน่อย
อ่ะเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
บางดีกว่า
เบอร์อะไร
เนี่ย
เบอร์3อ่ะ
14ก็ได้ลุงชิ่งหน่อย
เนี่ยมาเลย
ที่บางเนี่ยได้อยู่ได้
เขียวอ่ะ
โอ้โหอะไรวะ
ปาครับ ไม่ได้เล่นนานก็เป็นงี้แหละครับ โอเค
ปลา
มาแล
สนุกสนุก้กันครับ
ว
บางไงบาง
อันนั้นน่ะจอๆเลยจ้ะ หมุนมาแล้วพี่กรณ์
ติวติว
ไม่ก้มไม่ก้ม
มันอยู่นั่นเหมือนเลย
ไม่ก้มเวลานั่นต้องกล้าต้อง ปลดล็อกตัวเองลูก
เออ
ขึ้นม.1แล้วครับ จะเข้าได้ยังไงเราก็จะไปวัดกัน
ก็รู้ว่าไม่ได้เลย
กินข้าวก่อนค่อยไปวัดกัน
บางเล่นไก่ไว้ก่อน
พี่ปอเล่นเป็นไหมครับ เธอเล่นเป็นนะป๊าเธอต้องออกมาแล้วต้องให้หลานสู้
เดี๋ยว
ต้องส่งหลานชิงแชมป์แล้ว
ส่ง อุ้ย
เหลืออีกแค่หนึ่งลูก
ขาดลอยขาดลอยยัง
ไม่แน่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห
แต่รู้สึกว่าไปแล้วครับไปแล้วครับ
นั่นแหละสรุปแล้วลุงก็แพ้ไปเลยจบชิงดำ
จ้า
ขอ
เปิ
ก็สมควรให้เขา
หน่อย
ดหัวไม่ดีค่ะ
ชิงดำลงไปแล้ว
ใช่
เปิดหัวไม่ดีค่ะ
จริงๆมันกันดำได้ไง
การต้องต่ำลงไม่ได้ลูกมันงั้นไม่ได้ลูก
บางที
ขออายหน่อย
ไอ้เล่นเขาก็ อะไรนะ
ฮะ
เรียง
ไม่รู้พี่ไม่เคย
แข่งกันเรียงมีแข่งกันเรียง
เดี๋ยวพี่ไม่รู้พี่
น้องๆอย่าเพิ่ง
เหมือนกับผีไพ่เลย
ก็เคยเล่นแต่ลายแค่ลายอย่างเดียวเลย
ให้ป๊าซ้อมมือก่อนแก้ตัว นี่
นี่แม่
แบบนี้เหรอ
ทำไมนี่หมดก็เสมอกันน่ะ การ
กันนะ นี่2 เหรียญ
อ่ะ ให้อภัยให้อภัยเอ้ยป๋าไม่ชิ่งออกอะป๋า
นี่แล้วแม่นจริงไม่มีคู่แข่ง
นิดนึงสะกิดนิดนึง
ตรงนี้กันตรงนี้
นี่
โอ้ยอ้าวสกัดเลยสกัดเลย
โอ้ลูก ลงเลยอ่ะ เอาไอ้ดองเอา
ไอ้น้องไอ้น้องอ่ะ
เอาเอา
เออ
โอเค
เอา บางเอาให้หลานเล่นหลาน
เดี๋ยวเราเตรียมจะไปที่
ว่า
หลานหน่อย
วัดกลางทะเลต่อนะครับ จ้ะสำหรับ EP นี้เป็นไงคะกันกัน ได้ถือไม้สนุกดีนะคะ
สนุก
บางแทงกับหลานหน่อย
แต่ว่า เราต้องรอ
นี่เซียน ซีคอนแชมป์
แชมป์สี่คอนโอเคแชมป์สี่คอนเดี๋ยวเจอแชมป์ แชมป์บางอ่ะ
ว่าไงพี่ทะเล
อ่ะ EP นี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะกันกันบ๊ายบายหน่อยค่ะ
หน้าเลยไปแดงเลยนะไปแดงของราศีเลย